สามสัญญาณเตือนผู้หญิงกำลังจะจากคุณไปนะครับ ข้อสามสำคัญที่สุดฟังให้ถึงนะครับ ข้อหนึ่งครับ มองเฉยๆ ปล่อยให้คุณทำอะไรตามใจชอบ ผู้หญิงมักจะจู้จี้ขี้บ่นเหมือนแม่ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ทำแบบนั้นแล้ว แสดงว่าเขากำลังจะทิ้งคุณไปนะครับ ข้อสองครับ เธอไม่มีแพลนชีวิตร่วมกับคุณ ไม่มีการพูดถึงอนาคตร่วมกัน คงเป็นเพราะรักมันเจิดจาง และเธอกำลังจะทิ้งคุณไปนะครับ ข้อที่สามครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เธอไม่สนใจว่ามันจะเป็นยังไง แสดงว่าเธอพร้อมที่จะปล่อยคุณไปนะฮะ จะไปไหนก็ไปเถอะ